เอ้ย จ๋อ ทำอะไร ฮะนอนเหรอ โอ้ยเดี๋ยวนอนตัวขดเลยเว้ย มาลงมานี่แล้ว มาลงมานี่มานะนี่เร็ว มา กินเม็ดแลนตะวันแล้ว โอ้ นอนไม่ยอมลงเลย นอนแบบเงาๆเลยนะ ไม่ไปนอนงั้นหรอก ฮะ มาลงมานี่มา <laughs> นะเช้านี้นอนอยู่ข้างบนนี่คุณโยม นอนอยู่บนกิ่งของสะเดา นะ กิ่งสะเดา อ่ะอันนี้เริ่มมา อันนี้เริ่ม มา กินนี่เริ่ม กินเปล่า นะ นั่งมองไอ้ยะ ไม่ลงครับ เกาเกาเกา ไงมาลงมาแล้วมา ลงมาแล้วคุณโยม ตึบตึบโอ้ยตัวอ้วน เอาลงดีๆลงดีๆลงดีๆ เสร็จแล้วก็ต้องนั่งทำเชิงก่อน แต่ก่อนที่จะลงมาต้องนั่งทางเชิงก่อน มานี่มา นี่แล้วมา กุญแจก็อยู่กับเจ้าแม็กนะเก็บ ยังไม่ตื่นเลย ที่มันจะเอาไว้กับเรา อ่ะนอนละ จ๋อจ๋อ ทำให้ใครจะไปเกาให้ได้อยู่ข้างนอกอยู่ ไอ้แม็กยังไม่ตื่นเลย เอาเกาเกาเกา เฮ้ยจ๋อไอ้จ๋อ จ๋อ เห็นปะ ไหน ก็หยิบกินดีๆลูกเอ้ย <laughs> จ๋อจ๋อ มาขั้นละ ขั้นละ ขั้นละ อีเบาๆสิแม่ตะคว้าตะคุบเลย ฮะ นั่งสบายๆ ก็จอของเรา สวัสดียามเช้าๆบรรดาญาติโยม นะ ตอนนี้จอก็ ตื่นแล้วคุณโยม หลังจากที่นอนบนต้นไม้คุณโยม ไงกินอะไรดีวันนี้ อะไรบ้าง เฮ้ยจับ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  นะ <laughs> ใครชนะเกาให้เองเว้ย ฮะ ใครมันจะชนะเกาให้ได้ โอ้ยกูเนี่ย ไหน นอนให้เกาคนเดียว ดูไข่ดู โอ้ย ยังไง เฮ้ย เป็นตื่นเช้ามาแทนที่จะหิว ดันมานอนให้เราเกาด้วยฮะ เอาเกาไข่เอา ขาคันเหรอ เอ๊ะทำไมโทรศัพท์ มันย่อได้แค่นี้ เจอ กินแซ่บๆ นอนอย่างเดียวเลยโอ้ย ฮะ <laughs> จะให้เราเกาเราไม่เกาให้เอาละนั่งเกาตัวเองละ ไหนเอาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาขึ้นครับขึ้นมา มานั่งกินลูกกินดีๆ นั่นแหละเอาไว้ให้แล้ว วันนี้เจาะได้บ้านใหม่คุณโยมนะต้องทำความคุ้นเคยกับบ้านหลังใหม่ก่อน นะซึ่งบ้านหลังใหม่ก็ มีอาหารการกินสมบูรณ์คุณโยม มีเปลมีอะไรเดี๋ยวอ่างปลา อ่างน้ำเดี๋ยวจะมีอ่างน้ำมาให้ มีเปลมีชิงช้า ให้จ๋อได้นั่งเล่นนอนเล่นคนเดียว นะคันคันเกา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  เอ้ย นี่ก็อยู่สบายสบาย ชิวๆกิน นะ มีหน้าที่กินอย่างเดียวคนเดียว นะมีหน้าที่กินอย่างเดียวเลย ก็อนุโมทนากับโยม <laughs> เอาตุ๊กตาตกข้างล่างแล้วเนี่ย ตุ๊กตาโยมก็ส่งมาให้ อร่อยไหมลูก อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆคนโยม ก็เอาอาหารให้จ๋อ ตอนนี้ก็ นั่งตัวกลมๆโยม นั่งตัวกลมๆ นะ นั่งกิน เมล็ดทานตะวันคนโยม <laughs> เอาหยิบเอาอย่าไปค่อยๆหยิบก็ได้ไม่มีใครชิงหรอกโอ้โห หยิบเอาหยิบเอาเลยนะโยมนะ มีของแซ่บๆ <laughs> มีอาหารให้กินทุกวันคนเดียว นมวันละกล่องนะนมวันละกล่อง กินมากก็จะไม่ดี ท่านประธานจ๋อของเรา กินแซ่บๆคนเดียว เฮ้ย <laughs> หยิบเอาหยิบเอาเลยโยม หิวเหรอ ฮะแล้วเมื่อกี้เนี่ยแหมมาสิ่งที่โยมจะเอาทำคืออะไรคือนอนให้เกาคนโยม นะ <laughs> เอ๊ะมานอนให้เราเกาเฉยเลยแทนที่จะกินก่อนอะไรก่อนนะ ชอบจังเลยให้เกาเนี่ย ใครจะอุตส่าห์ขยันเกาให้เว้ย ปกติจ๋อจะได้กินยอดอันนู้นยอดอันนี้นะยอดไม้อะไรบ้าง อันนี้ไม่ได้กินหางยาว นี่มุมนั่งเล่นสบายๆของจ๋อ ที่นี่มีทุกอย่างให้กินเดียว นะ ก็ต้องจำกัดพื้นที่นะเพื่อให้เขาอยู่ได้อย่างปลอดภัย ทำไมอย่างนั้นก็ จะลำบาก ยังไม่ได้ ให้ค่าแรงช่างนะคุณโยมนะ ยังไม่ได้ค่าแรงช่าง ที่มาช่วยทำ เพราะว่า หมดไปกับ ค่าซื้อเหล็กเนี่ยซื้อเหล็กซื้อตะแกรงต่างๆนี่ก็ เหยียบประมาณ 70,000 คุณโยม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็งบละมาทำไม มานอนให้กูเกาอีกแล้ว โอ้ยไอ้จ๋อ นะ โอ้ยนอนไข่กว้างเลย นะมารูปไข่จะไข่จ๋อนะโยมนะ โอ้ย นึกว่าจะมาทำอะไรโอ้โหนี่ นะ คัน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  โอ้ย จ๋อจ๋อ นะเป็นยังไงลูก เขาชอบให้มาเกาให้นะคุณโยมนะ ชอบมาให้เกาให้ <laughs> แต่อ้วนเอ้ย ไม่ลูก คือพ่อไม่อยากขังหนูนะลูกนะแต่ว่าจำเป็นจะต้องขังลูก ทำไมถึงจำเป็นต้องขังก็เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะทำร้ายเอาหนึ่งเขาจะทำร้ายสองก็คือ เขาจะมาจับจ๋อไป นะคือจ๋อไม่ได้กัดเขาหรอก พ่อรู้ลูกว่าไม่กัดเขาแต่เขากลัวเข้าใจไหมลูก เขากลัวเวลาเราเข้าบ้านคนอื่นน่ะ เขากลัวกัดลูกกัดหลานเขาด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้น เขาก็จะมาจับไปปล่อยนะไปปล่อยป่า